สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มนะครับใน อี พี ที่สามนะครับผม เรื่องของการนะครับอบรมนะครับเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กระดับหนึ่งครับผม วันนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่สามนะครับหรือวันที่สามของการเรียนนะครับเนื่องจากช่างบุ๋มเรียนเฉพาะวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้นะครับ สิ่งที่ช่างบุ๋มเรียนมานะครับหรือว่ารับรู้มานะครับก็จะเอามา ถ่ายทอดนะครับผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่นะครับมีความรู้แล้วหรือยังไม่มีความรู้นะครับจะได้นะครับเข้าใจเพิ่มมากขึ้นหรือเป็นการทบทวนสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ไปติดตามกันได้เลยครับสัปดาห์นี้นะครับอาจารย์จะสอนนะครับเรื่องของ ระบบไฟฟ้านะครับเรื่องของการทำแอร์นะครับบ้านเราจะจะมีระบบไฟฟ้าอยู่สองระบบนะครับนั่นก็คือระบบ หนึ่งเฟสสองสายก็คือมี line กับ neutral นะครับผมแล้วก็ในส่วนของสามเฟสสี่สายก็คือมีไลน์สามเส้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ neutral หนึ่งเส้นนะครับผม ส่วนแอร์บ้านนะครับหรือว่าไฟในบ้านส่วนใหญ่เราก็จะใช้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งเฟสสองสายก็คือมี line กับ neutral นะครับผม ทฤษฎีนะครับการวัดไฟเบื้องต้นนะครับถ้าเราวัด line กับ neutral หรือ L กับ N นะครับเราจิ้มลงไปแล้วนะครับ ควรจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผม และถ้าเราวัดระหว่าง line กับ ground นะครับ ground นี่ก็จะเป็นการตอกเพิ่มนะครับเพื่อนะครับป้องกัน การรั่วของไฟฟ้านะครับไม่ให้ ผ่านตัวเรานะครับแล้วก็จะดูดเรานะครับดังนั้นจะมีสายกาวอีกเส้นหนึ่งนะครับผมเป็นการต่อเพื่อป้องกันการรั่วของกระแสไฟฟ้านะครับผม ดังนั้นเมื่อวัดไฟกับกาวนะครับก็ควรจะได้ที่ สองร้อยยี่สิบโวลต์เหมือนกันนะครับผมอีกอันนึงนะครับ วัด กราวกับ neutral นะครับไม่ควรเกินสองโวลต์นะครับผมถ้ากาวดีๆนะครับ มันควรจะเป็นศูนย์นะครับดังนั้นลาย อ่ะ กับกราวนะครับวัดแล้วควรจะได้สองร้อยยี่สิบโวลต์แต่กราวกับ neutral วัดแล้วควรจะได้ ไม่เกินสองโวลต์หรือถ้าศูนย์ยิ่งดีนะครับผม ยิ่งกราวเราดีนะครับความปลอดภัย สำหรับเราก็จะดีนะครับเมื่อเกิดไฟรั่วนะครับ กระแสไฟฟ้าเวลาวิ่งผ่านนะครับจะผ่านสายกราวก่อน ถึงมือเรานะครับส่วนแนวทางข้อสอบนะครับที่อาจารย์จะบอกก็คือเราจะมีการคำนวณนะครับในส่วนของวงจรอนุกรมวงจรขนานนะครับว่า เรานะครับคำนวณอย่างไรนะครับวงจรอนุกรมนะครับสูตรอย่างไรนะครับวงจรขนานสูตรอย่างไรนะครับผมอาจารย์นะครับเขาสอนนะครับว่ามันจะมีในข้อสอบนะครับส่วนสูตรการคำนวณอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม เพราะพวกนี้นะครับถ้าเราเข้าใจนะครับวันที่เราไปสอบนะครับเราก็ อาจจะพอเดาออกนะครับว่ามันคำนวณอย่างนี้นี้ตัวเลขอาจจะไม่พอดีเพราะเขา จะไม่ให้ใช้เครื่องมือนะครับที่อาจารย์บอกนะครับดังนั้น เราก็ต้องมีเซนส์นะครับมีความเข้าใจนิดนึงนะครับก่อนสอบว่า อ่ามันมันมันควรจะออกเลขนี้นะตัวเลขเท่านี้นะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนของที่อาจารย์บอกต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ เรื่องของความชื้นนะครับเรื่องของการแวคคัมเนี่ยนะที่เราคุยคุยกันว่าทำไมเราต้องแวคคัมนะครับแวคคัมเพื่อการดูดสุญญากาศนะครับหรืออากาศ ที่อยู่ในท่อนะน้ำยาของเรานะครับไปทำปฏิกิริยานะครับทำให้นะครับ การทำงานของน้ำยานะไม่เต็มประสิทธิภาพก็เกิด ความเย็นน้อยลงอย่างนี้ครับดังนั้นการดูดสุญญากาศหรือดูด อากาศที่เราต้องแวคคัมออกมานะครับมันก็จะช่วยให้นะครับประสิทธิภาพของน้ำยานะครับทำงานได้ดีขึ้นสองนะครับเมื่อนะครับความชื้นนะครับที่อยู่ในระบบนะไปทำปฏิกิริยากับน้ำยาแล้วเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ในคอมเพรสเซอร์นะครับก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์นะครับ เกิดนะครับ การกัดกร่อนจากน้ำยาผสมกับความชื้นกลายเป็นกรดนะครับไปกัดคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์เราก็จะ พังได้เร็วขึ้นนะครับผม เมื่อพูดถึงคอมเพรสเซอร์นะครับก็จะมีหลายๆคนถามกับอาจารย์มาบอกว่า สามารถใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง แทน อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ได้ไหมนะครับเนื่องจากว่า อาร์ สามสิบสอง หาได้ง่ายราคาถูกนะครับแล้วก็เป็นสารที่ เป็นเชิงสารเดียวนะครับคือไม่ได้ผสมนะครับเหมือนน้ำยา สี่หนึ่งศูนย์ ที่ผสมระหว่าง อาร์ สามสิบสอง กับ หนึ่งสองห้า นะครับส่วน อาร์ สามสิบสอง ก็คือ ผสมสารเดียวก็คือ สามสิบสอง อย่างเดียวนะครับอาจารย์ก็ตอบมาเลยบอกว่า มันไม่ได้เนื่องจากว่านะครับคอมเพรสเซอร์ อาร์ สามสิบสอง กับ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ออกแบบมาคนละอย่าง โดยเฉพาะอันดับหนึ่งนะครับ ความสามารถในการทนแรงดัน อาร์ สามสิบสอง มีมากกว่านะครับผม สองนะครับเรื่องของอุณหภูมินะครับเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงาน คอมเพรสเซอร์ของ อาร์ สามสิบสอง เนี่ยจะนะครับมีอุณหภูมิสูงกว่า สี่หนึ่งศูนย์ นะครับดังนั้นน้ำยาไม่สามารถทดแทนกันได้นะครับผม ถึงแม้จะใช้น้ำมันคอมนะครับเป็นน้ำมันสังเคราะห์คล้ายๆกันแต่คุณสมบัติรายละเอียดลึกๆประสิทธิภาพของน้ำมันคอมก็ต่างกัน แต่ถึงแม้เป็นชนิดเดียวกันแต่ส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลไม่เหมือนกันดังนั้นอาจารย์ฟันธงได้เลยว่า ไม่ควรนะครับที่จะ นำน้ำยา สามสิบสอง นะครับ อาร์ สามสิบสอง นะไปเติมน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับผม อาจารย์ไม่แนะนำอาจจะใส่ได้นะครับแต่ระยะยาวไม่ดีมีผลกับคอมเพรสเซอร์แน่นอนนะครับผม ส่วนเรื่องท่อนะครับอาจารย์แนะนำว่าไม่ควรนะครับสั้นนี่แหละครับไม่ควรสั้นกว่านะครับ สองจุดห้า นะครับตาม ที่คู่มือเขาเขียนมาในการติดตั้งนะครับว่า สองจุดห้า เนี่ยควรจะเป็นท่อน้ำยานะครับ ที่ใช้กันนะครับเนื่องจากเขามีการ test นะครับก่อนการจำหน่ายว่าท่อน้ำยาประมาณเท่านี้เท่านี้นะครับว่าควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับดังนั้นท่อน้ำยาที่เขาแถมมาเนี่ยมันก็อยู่ที่สี่เมตรนะครับดังนั้นเราก็ ใช้นะครับไม่ควรต่ำกว่า สองจุดห้า เมตรนะครับมีผลนะครับ เรื่องของการระเหยหรือการดูดน้ำยาเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับ มันจะมีระยะนะครับเรื่องของการนะครับระเหยน้ำยานะครับสำหรับการเข้าคอมเพรสเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ